ซันเลดี้รัตจ้า วันนี้มีรถสวยๆ มานำเสนอนะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ 3,698 บาทนะคะ กับ MAZDA 2 Sport 1.5 Spirit นะพี่นะ รถปี 2010 นะคะ ลูกค้าค่ะ เอาไปเลยเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องเบนซินเกียร์ออโต้ราคานะคะแค่เพียง 209,000 บาท ส่วนลด 30,000 บาทนะพี่นะ เหลือราคาแค่เพียง 179,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ราคาค่างวดเดือนละ 3,698 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าของเขานะพี่นะเป็นโฉมหน้า ยิ้มแฉ่งนะลูกค้าครับยังไม่พอคันนี้ยังมาพร้อมกับในเรื่องของไฟสปอตไลท์เปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยทั้ง 4 เส้นนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็ก standard ของ Mazda กันเลยทีเดียว ด้านหลังคันนี้นะคะลูกค้าขามาพร้อมกับกล้องด้านหลังนะ ลูกค้าขาด้านในนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำมีการตัดเย็บขอบด้วยด้ายสีแดงแล้วยังไม่พอค่ะ คันนี้มาพร้อมกับพรมกระดุมทั้งคัน มีในเรื่องของเครื่องเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเล่น CD DVD วิทยุ FM AM ค่ะ ลูกค้าขาหรือว่าจะเชื่อมต่อ AUX ก็ได้นะคะ USB ก็ได้นะคะ ลูกค้าขาแอร์ระบบอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้านะ ยังไม่พอนะคะ พวงมาลัยนะคะ ยังเป็นระบบ multifunction สามารถ control เครื่องเล่นได้ที่พวงมาลัยค่ะลูกค้าค่ะ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนวิทยุนะพี่นะ ระบบกระจกจะเป็นระบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าขาและกุญแจของเขานะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้าขาแค่เพียงมีกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วเนาะและถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย